เฉลยข้อ Bisection log สิบ นะครับ เป็นของบทที่ สี่ นะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ย ก็คือ เขาอยากจะให้เราหาค่าประมาณของ log a ฐานสิบ นะ โดยเราเราให้ค่า a ไปแล้วก็ประมาณให้หน่อย log a ฐานสิบมีค่าเท่าไหร่นะครับ โดยใช้วิธีที่เรียกว่า bisection นะแต่ก็ขออธิบายวิธีของ bisection นะครับ โดยใช้ยกตัวอย่าง การหาค่า square root ของ a นะครับ ตามวิธีตรงนี้นะเราสามารถประมาณค่า square root a ได้ด้วยวิธีอย่างนี้นะครับนะก็คือทำตามนี้ครับ เราจะทำเขียนตามเข้าไปนะ โดยหลักการคือแนวคิดคืออย่างนี้ครับ ก็คือว่าเราจะมี สอง ค่านะ L คือค่าล่าง U คือค่าบน นะครับ หลังจากนั้นผมเขียนให้ดูอย่างนี้แล้วกัน นะครับ เราจะมีค่า สอง ค่านะครับ คือ L นะกับ U นะครับ L กับ U นะครับ ตอนแรกสมมติว่าเราจะให้ A เนี่ยเป็น สิบ นะ A เป็น สิบ นะครับนะแล้วเราก็มีค่า x นะ x อ่าเพราะฉะนั้นตอนแรกจะเป็น ศูนย์ กับ สิบ นะค่าล่างเป็น ศูนย์ ค่า บนเป็น สิบ นะครับ x ก็คือ สอง ตัวนี้เฉลี่ยกันนะครับก็ได้ ห้า นะครับแล้วก็ถามครับว่า x เนี่ยมันมันใกล้ square root สิบไปยัง นะมันใกล้ยัง นะซึ่งเราจะรู้ได้ไงมันใกล้ยังอ่ะเพราะเรายังไม่รู้ square root สิบนี่ นะแต่เรารู้ได้วิธีหนึ่งก็คือเราหา inverse function ของ square root นะซึ่งก็คือ เอ่อกำลังสองนะครับเราแค่เปรียบเทียบครับว่า ห้ากำลังสองเนี่ยนะครับมันใกล้มันใกล้ๆกับ square root สิบไปยังอ่ะมันใกล้ๆกับ สิบไปยังใกล้ๆกับ สิบไหมอ่านะครับโทษที ใกล้ๆสิบไหมนะครับซึ่งอันนี้ไม่ใกล้เลยนะครับเวอร์เลยนะครับเยอะมากเลยนะแล้วเราพบได้ว่าอะไร ยี่สิบห้าเนี่ยมากกว่าสิบ นะครับนะถ้ายี่สิบห้ามากกว่าสิบคือเป็นอย่างเงี้ยเส้นจำนวนเนี่ยนะครับศูนย์ไปเรื่อยนะครับถึงสิบ นะอันนี้ศูนย์ อันนี้สิบ นะเราประมาณมาแล้วนะครับได้ห้า นะพบว่ายี่สิบห้าเนี่ยนะครับ square root เนี่ยมันเกินสิบก็แสดงว่ายี่สิบห้าเนี่ยเป็นค่าซึ่งมากกว่า square root สิบถ้ามากกว่าแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะขอบเขตเราก็ไม่สนใจขอบในด้านนี้ละแล้วก็เปลี่ยนใหม่ขอบเขตบนกับขอบเขตล่างขอบเขตบนนะครับศูนย์กับห้าเนี่ยกลายเป็นศูนย์กับห้าแล้วหาตรงตรงกลางนะครับซึ่งก็คือ สองจุดห้า นะแล้วก็เอา สองจุดห้า เป็น square root อีกนะครับก็ต่อไปตรงนี้ก็เป็นศูนย์กับห้านะครับ เอ่อไม่เอาแล้วก็หาตัวตรงกลางนะครับ สองจุดห้า นะครับอันนี้ก็เป็น square root สองจุดห้า นะกำลังสองนะดูได้เท่าไหร่นะครับสองจุดห้า สองก็ได้เท่าไหร่ เอ่อก็ได้ หกจุดสองห้า นะครับ หกจุดสองห้า น้อยกว่าสิบเลยเออเว้ย หกจุดสองห้า ตัวนี้น้อยกว่าสิบละ นะครับ เอ่อ น้อยกว่าสิบก็แสดงว่า square root สิบถ้ามันอยู่เนี่ยมันต้องอยู่ช่วงนี้ นะ สองจุดห้า ถึง ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนตรงนี้เป็น สองจุดห้า นะตรงนี้ยังคง ห้า ไว้ นะครับ แล้วก็คำนวณค่านี้ใหม่ นะครับ ก็เป็น ค่าอะไรก็ว่าไป แล้วก็ทำด้วยวิธีนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งมันใกล้เคียงกัน นะครับ ก็จบนะใกล้ใกล้เคียงหมายว่าค่าค่า x เนี่ยนะที่เราครึ่งหนึ่ง นะครับคำว่าครึ่งก็มาจาก bisect อะนะเป็นส่วนเราก็แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งเป็นสองส่วนครึ่งครึ่งครึ่งนะ ค่า x ตรงนั้นนะยกกำลังสองแล้ว ประมาณประมาณแล้วใกล้เคียงกับ สิบ มากๆเลย x นั่นแหละก็คือ square root สิบ นั่นเองนะครับ ซึ่ง เราก็สามารถนำเอาวิธีนี้ ไปใช้กับการแก้ปัญหา log a ฐาน สิบ ได้เหมือนกัน นะครับ จะหา ฟังก์ชันไหนก็ได้ที่เรารู้ inverse function มันนะก็หาได้ทั้งนั้นแหละนะครับ โอเค เริ่มเขียนนะครับ เราก็รับ a มาก่อนนะครับตอนนี้ก็บอกข้อมูลคือจำนวนเต็มเนาะจำนวนจริงนะจำนวนจริง a นะครับเอ่อสำหรับโจทย์ข้อนี้ a จะมีค่าระหว่างหนึ่งถึงหกร้อยเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า a มีค่ามาก นะ อ่ะก็ไม่เป็นไร a นะครับเท่ากับ float นะของ input อ๋อแต่ก่อนอื่นนะครับ แทนที่ผมจะไปลุยเขียน log หาค่า log เลยนะ ผมจะขอเขียนหา square root ก่อนนะครับ แล้วทดสอบแนวคิดว่าเออมันจริงอย่างที่ว่านะนะครับ ให้ L เป็นศูนย์นะให้ U เป็น A นะครับ หลังจากนั้น x เนี่ยนะครับเท่ากับจุดกึ่งกลางนะครับ ก็คือ L บวก U ส่วนสอง นะ x เป็นจุดกึ่งกลางของช่วงนะครับ L บวก U ส่วนสองทำข้างล่างนี้ซ้ำทำตรงนี้ซ้ำ นะครับ ถ้า x กำลังสองยังมีค่าไม่ใกล้ a นะ x กำลังสองยังมีค่าไม่ใกล้กับ a ครับนะเราก็ตราบเท่าที่ นะครับ x กำลังสอง นะยังไม่ใกล้กับ a คือเราบอกเราจะเขียนเงี้ยยังไม่เท่ากับ a นะขอเขียนนี้ไปก่อนนะครับ x กำลังสองยังไม่เท่ากับ a นะซึ่งตรงนี้จะผิดนะ นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าทำไม อ่าตอนนี้เราก็มาเริ่มทำตรงนี้ครับถ้า x กำลังสองมากกว่า a นะครับ ถ้า x กำลังสอง นะมากกว่า a ก็แสดงว่า x มันเลยจริงไหม เลยนะครับ เราต้องลด upper limit นะครับ ลดลงนะครับ ก็ u ให้เป็น x นะลด upper ลงนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นนะก็ต้องลดเพิ่ม นะครับ เพิ่ม lower ขึ้น นะในเมื่อมันเกินไงเกินแล้วก็เพิ่ม lower ขึ้น นะครับ แล้วก็ ถ้าเท่าอ่ะไม่มีอ่ะนะเพราะเท่ามันอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับนะก็จบ หลังจากนั้นเราก็ก่อนจะกลับขึ้นไป ก่อนจะกลับขึ้นไปนะครับ ก็ต้องประมาณค่า x ใหม่นะ x ก็เท่ากับ l บวก u ส่วนสอง จบมาข้างนอกนะครับ x ก็จะเป็นผลลัพธ์ นะแค่นี้เอง ครับนะนี่เขียนตรงไปตรงมาเลยนะครับอลองรันดูนะครับ เป็น ศูนย์ สี่ ศูนย์ โอเคใส่สี่ไปนะก็ได้ สองจุดศูนย์ เออถูกต้องเลยนะนะครับนะถ้าอยากจะให้อยากจะรู้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ น่าจะลอง print x เข้าไปข้างในนะครับ print ดูนะว่า x เท่ากับอ่าอย่างนี้เราจะเห็น ขั้นตอนครับว่ามันวนอยู่ในวงวนยังไงนะครับกว่าที่สี่จะกลายเป็นสองได้นะ นะครับนะใส่สี่นะครับอ๋อรอบเดียวก็ได้นี่อ๋อชัวร์สิก็ศูนย์บวกสี่หารสองเนี่ยเป๊ะเลยนี่นะเออจริงด้วยอ่ะเก้าอ่ะเก้าแล้วกันอ่าดูครับโอ้โหเก้าต้องนานนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ศูนย์กับเก้านะครับเป็น สี่จุดห้า นะครับเห็นไหมแล้วก็ศูนย์กับ สี่จุดห้า นะครับเป็น สองจุดสองห้า นะครับไล่ไปเรื่อยนะครับเนี่ยมาไปเรื่อยนะครับกว่าจะกระเถิบไปกระเถิบมานะครับไม่เท่ากับสามทีในที่สุดเท่ากับสามก็จบออกมาข้างนอกนะครับ แต่ก็มีหลายๆค่านะครับที่หา square root อาจจะไม่ได้เช่นสมมติว่า square root สองได้ไหมปึ๊บ เนี่ยมันไม่ได้นะครับ square root สองเนี่ยดูสิครับโอ้ยมันได้ค่าเดิมซ้ำๆกันอยู่นั่น ครับปุ๊บขอเบรกเลยนะครับเบรกเลยเนี่ยครับเพราะค่านี้ x มันเท่ากับค่านี้นะครับเราจับมัน square root มันก็ไม่เท่ากับ a นะประมาณใหม่มันก็ได้เท่านี้ประมาณใหม่ว่านี่เพราะช่วงมันแคบลงเรื่อยๆจนแคบหาได้ค่านี้ค่าเดียวแล้วมันไม่มีทางเท่า นะเพราะว่าอะไรเพราะ float ไง float มันมีความแม่นยำจำกัดอยู่จำนวนหนึ่ง นะครับจะให้มันเป๊ะๆเลยไม่ไม่มีแหละครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเขียนเท่ากับตรงๆแล้วไม่เท่ากับตรงๆนี้ไม่ได้นะครับเราควรจะเขียนครับว่ามันใกล้เคียงมันใกล้เคียง นะครับนะซึ่งวิธีหาใกล้เคียงก็ สามารถที่จะทำได้โดยใช้วิธีการอย่างนี้ นะครับที่มีอธิบายอยู่ใน PowerPoint อยู่แล้วนะครับนะแต่อธิบายตรงนี้ใหม่นิดหน่อยก็ได้นะครับสมมติจะเปรียบเทียบว่า A เท่ากับ B ไหมนะครับ A อ่ะเท่ากับ B ไหม นะ วิธีหนึ่งเนี่ยนะครับเอ่อถ้าถามว่า A เท่ากับ B ไหมเนี่ย นะ A มันใกล้ มากๆเลยกับ B หรือเปล่า นะก็ให้ทำอย่างนี้นะครับก็ A ลบด้วย B นะหาค่า absolute นะครับแล้วถามว่ามันน้อยกว่า epsilon หรือเปล่า นะ epsilon ซึ่งเป็นค่าน้อยๆสักค่าหนึ่ง นะครับน้อยๆสักค่าหนึ่งนะสิบยกกำลังลบห้าลบสิบห้าอะไรเงี้ยสิบลบสิบอะไรเงี้ยนะครับนะแต่ถ้าเราเขียนอย่างนี้นะครับอันนี้ไม่ค่อยดี นะครับเพราะว่าถ้า A กับ B ก็มีค่าเป็นสิบยกกำลังลบสิบกับสิบยกกำลังลบสิบเอ็ด อย่างเงี้ย นะสิบยกกำลังลบสิบกับสิบยกกำลังลบสิบเอ็ดเนี่ยนะครับมันต่างกันตั้งสิบเท่านะแต่ถ้ามันลบกันแล้วเนี่ยมันน้อยกว่าสิบยกกำลังลบสิบนะ นะครับซึ่งก็ไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นเราต้องคิดเป็น relative นะครับคิดเป็น relative นะก็ต้องหารด้วย max นะว่าค่าไหนมากนะครับของ A กับ B นะแต่นี้เรากลัว A กับ B มันเป็นค่าติดลบไงเพราะฉะนั้นก็ขอเป็น absolute อย่างนี้ นะแล้วค่อยน้อยกว่า epsilon ค่าหนึ่งอันนี้กลายจะเป็นค่า ผิดพลาดสัมพัทธ์ละค่าผลต่างสัมพัทธ์แล้วนะครับผลต่างสัมพัทธ์นี่สิบยกกำลังลบสิบเอ็ดกับสิบยกกำลังลบสิบเนี่ยนะครับนะพอไปสเกลกับหารกับข้างล่างคือสิบลบสิบเนี่ยออกมาเป็นเลขสิบคือห่างกันสิบเท่า นะก็ถือว่าไม่เท่าแน่ๆนะครับนะ โอเคนะเพราะฉะนั้นก็แค่นี้เองก็เขียนสูตรนี้แต่ปกติก็จะไม่เขียนสูตรนี้ นะไม่ไม่เขียนการคำนวณแบบนี้ตรงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิด a กับ b เนี่ยนะครับดันเป็นศูนย์ขึ้นมาเนี่ยนะครับเอข้างล่างมันจะหารด้วยศูนย์น่าจะผิดนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะย้ายตรงนี้นะครับนะขึ้นมาข้างบนตรงนี้คูณ นะแล้วเปรียบเทียบก็เลยกลายเป็นอันนี้ นะว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบอันนี้คือค่า epsilon นะครับว่า a กับ x กำลังสองเนี่ยนะครับ a เนี่ยมันใกล้เคียงกับ x กำลังสองหรือเปล่าเนี่ยนะครับนะก็จะเปรียบเทียบด้วยสูตรนี้ นะครับทีนี้เผอิญไอการประมาณตรงนี้นะครับ a มันจะเป็นบวกตลอดนะครับก็เลยไม่ได้ใส่ absolute นะครับ x กำลังสองก็เป็นบวกตลอดก็ไม่ต้องใส่ นะก็เลยไม่ได้ใส่ absolute ตรงนี้เท่านั้นเองนะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสามารถเขียนได้อย่างนี้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเขียนตามนี้นะก็จะยาวนิดนึง โอเคนะครับก็เอ่อ เอ บี เอส นะ absolute นะครับของ a ลบด้วย x กำลังสอง นะครับนะมันน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ หนึ่ง e ลบสิบ นะสิบกำลังสิบใช่ไหมคูณด้วย max นะของ a กับ x กำลังสองก็เปล่า อ่าอย่างนี้เองนะครับแต่ทีนี้เขาบอกว่าใกล้กันคืออันนี้จริงไหมใกล้กันคือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะเพราะฉะนั้นไม่ใกล้มันก็ต้องมากกว่า นะครับนะอ่านี่เอาใหม่ อย่างเงี้ยถ้าเราใส่สองเข้าไปครับเขาก็จะคิดถึงจุดตรงนี้เขาบอกพอแล้ว ใกล้กันพอแล้วก็จบนะก็มีออกจากวงผลได้ นะครับอันนี้คือค่า square root สอง นะครับ square root สอง โอเคนะก็ใช้วิธีเปรียบเทียบอย่างนี้ นะแต่ความจริงวิธีเปรียบเทียบอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นบ่อยนะเพราะถ้าเราสนใจจะเปรียบเทียบความใกล้กันของเลข float เนี่ยนะครับใกล้กันของเลข float เนี่ยมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นปัญหาซึ่งไม่ควรจะใช้เท่ากับเท่ากับนะครับเพราะ float เท่ากับเท่ากับเนี่ยเสี่ยงมากเลยนะก็มักจะใช้สูตรแบบนี้แต่สูตรแบบนี้มันใช้บ่อยนะครับตัว Python เขาก็เลยเขียนมาให้ใน math นะครับนะเขียนมาให้เลยนะครับว่าจนฟังก์ชันว่า is close นะครับเพราะฉะนั้นก็เขียนนี้ไปได้เลยนะครับ นะว่า a กับ x กำลังสองเนี่ยนะครับมันใกล้กันไหมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใกล้กันนะครับเราก็ใช้ not not is close นะครับนะก็จบนะใส่เลขสองเข้าไป นะก็ได้เอา math ลืม import นะแล้วก็ใส่เลขสองเข้าไป ก็จบ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็มาพูดมาตั้งนานนะครับความจริงมีฟังก์ชัน is close อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นใน Python เนี่ยก่อนหน้า ก่อนหน้า Python สามจุดสี่หรือไงนะครับ จะไม่มี is close นะเพิ่งมาโผล่ที่เวอร์ชันสามจุดกว่าแต่เดี๋ยวปัจจุบันมันมีอยู่แล้วชัวร์ๆนะครับก็งั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้ is close ได้เข้าใจว่า Grader ก็น่าจะมีอยู่แล้ว นะครับอ่ะลองนะเดี๋ยวลองส่งก็รู้เอาละตอนนี้เรามาปัญหาเกี่ยวกับการหา log log อะไร log ของ a ฐานสิบ นะครับ log ของ a ฐานสิบนะซึ่ง เมื่อกี้เราบอกใช่ไหมว่าเนี่ยว่า a นะครับเอ่อ x กำลังสองเนี่ยนะครับนะมันมันเป็นมันเป็นมาจากการที่เราเราบอกว่า a นะครับยกกำลัง ศูนย์จุดห้า นะแล้วเราทำ inverse มันใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยนะแล้วจับมันยกกำลังสองนะครับแล้วถามว่ามันใช่เท่ากับเท่ากับเอ่อ x เท่ากับเท่ากับ a หรือเปล่านะครับนะเท่ากับเท่ากับ a ไหมใช่ไหมอันนี้คือกรณีหา square root นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของ log สิบนะครับ log สิบเนี่ยเราอยากจะหา log ใช่ไหมเราอยากจะหา log สิบนะครับของ a นะอันนี้ inverse มันคืออะไรอ่ะก็คืออะไรคือสิบกำลัง log สิบไงสิบกำลัง log สิบใช่ไหมว่าเท่ากับ a ป่ะนะนั่นก็จบนะครับแล้วก็เติมลงไปตรงนี้ a เปรียบเทียบกับนะครับสิบกำลัง x ไหมเนี่ยเพราะ x เป็นค่าประมาณไงค่าประมาณของ log สิบของ a นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาสิบกำลัง x แทนนะสิบกำลัง x ที่นี่ก็ต้องสิบกำลัง x ที่นี่ด้วย ก็จบแค่นี้เองครับนะก็ปรับจากโค้ดเมื่อกี้นี้นะครับให้กลายเป็นโค้ดหา Bisection นะครับด้วยวิธี Bisection ของ square root ก็กลายเป็น Bisection ของ log สิบนะ concept Bisection มันอยู่ตรงนี้ฮะตรงตรงนี้เองนะครับคือบวก u หารสองนะครับหารสองทำไมต้องหารสองไม่หารสามอ่ะหารสามจะได้ไหมลองเขียนดูก็ได้นะครับหารสองมันเราไม่รู้ไปทางไหนไงเรารู้ว่าช่วงเป็นอย่างเงี้ยช่วงคำตอบตั้งแต่ L ถึง U เนี่ยมันมีคำตอบอยู่ในนี้ถ้าจะจิ้มคำตอบคำตอบไหนดีอ่ะวิธีง่ายๆแฟร์ๆก็ตรงกลางเท่านั้นเองครับเป็นที่มาของ Bisection นะครับโอเคนะอ่าเอออ่ะก็จบแล้วก็แทนแค่นี้เข้าไปก็จบนะครับเนี่ยนะครับทำไมถึงสิบกำลัง x ก็มาจากการที่เราหา inverse function มันนะครับอ่าแล้วก็รันนะแล้วก็เออ log สิบของพันใช่ไหมพันก็ต้องได้สามจริงไหมโอ้อะไรออกพันไม่ได้เนาะโอ้เนี่ยบอกให้เกินที่หกร้อยนะดูสิครับเขาไม่ต้องใส่พันเนี่ยนะครับมันเกิดปัญหา overflow ครับที่ไหนที่คำสั่งสิบกำลังพันเพราะสิบกำลังพันมันใส่ไม่ได้ใช่ไหมสิบกำลังโอ้ x มีค่าเท่าไหร่ x มีค่าห้าร้อยนะครับสิบกำลังห้าร้อยมันมันมันไม่ได้เฮ้ยสิบกำลังห้าร้อยนี่ได้โอ้แต่ว่ามันไปผิดที่ไหนคงจะไปผิดตรงที่เปลี่ยนเป็นเอ่อ float มากกว่านะเปลี่ยนเป็น float พอเปลี่ยนเขียนสิบกำลังห้าร้อยเป็น int เนี่ยได้นะครับแต่พอมันอยู่ในฟังก์ชัน is close เนี่ย is close เนี่ยมันมีการคำนวณแบบ float อยู่ข้างในนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่น่าจะได้นะครับก็จะเจ๊งเอาก็ถึงบอกเนี่ยครับว่า a เนี่ยต้องอยู่ระหว่างหนึ่งถึงหกร้อยนะครับเราก็เร็วไปหน่อยนะครับไปใส่เลขมากเกินไปนะครับอาศัยร้อยนะครับก็น่าจะได้สองอ่านะฮะก็เกือบเกือบสองอ่ะนะครับนะก็ใส่อะไรอ่ะที่เรารู้จักอ่ะนะครับก็นอกจากสิบร้อยแล้วตัวอื่นเราไม่รู้แล้วนะครับนะตัวอื่นเราไม่รู้แล้วนะครับอย่างเช่นห้าสิบแล้วกันห้าสิบก็ได้ค่านี้นะครับอย่างมากเราก็ไปเรียกฟังก์ชัน calculator ดูว่ามีไหมนะครับ calculator ไม่มี log สิบใช่ไหมอืม Calculator ไม่มี log สิบนะแต่เราก็ใช้เปลี่ยนเอาก็แล้วกันนะครับนะก็เป็นเอ่อเมื่อกี้เราห้าสิบใช่ไหมครับเมื่อกี้เราโจทย์คือเอ่อ ห้าสิบเนาะห้าสิบนะครับก็ห้าสิบ log ฐาน e ใช่ไหมนี่มัน log สิบเลยเหรอไม่มั้ง โอ้เหรอที่กดนี่ log สิบเลยเหรอไอ้ log ตรงนี้โอ้โอเคเอา log ของ log ของ log ของเครื่องคิดเลขนะครับใน Microsoft นี่เป็น log ฐานสิบอยู่แล้วเนี่ยก็จบเลยสินะนะ เก้าจุดแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่ เลยเนี่ยแล้วก็ว่ากันไปนะครับก็ยังผิดนะไม่เท่ากันนะครับอันนี้อันนี้เป็นเพราะ is code เราอาจจะยอมมากไปหน่อยหนึ่งนะครับ is code สามารถตั้งให้มันละเอียดมากกว่านี้ได้นะครับมีพารามิเตอร์ตัวอื่นนะนะครับมีการส่งไปใน is code นี้ด้วยตัวอื่นได้นะครับแต่ว่าอยากรู้ก็ไปลองค้นๆดูนะครับอ่ะเราก็มาตอนนี้เขาให้แสดงหลังทศนิยมหกตำแหน่ง นะครับก็ราวไป โอเคนะ แล้วก็มาส่งที่นี่นะครับ โอ้ผิดหมดเลยนะครับโอ้ผิดหมดเลยนะโอ้ผิดอะไรเนี่ย อืมโอเคกลับไปดูโจทย์สิ อืมอ่าลองรันดูก็ลองรันนะครับรันห้าร้อยก็แล้วกันนะครับ อ๋อผิดเพราะว่า ผิดเพราะว่าในโค้ดเราเนี่ยมันมีปริ้นตรงนี้ครับปริ้นตรงนี้ครับเยอะแยะหมดเลยนะครับนะซึ่งเขาไม่ต้องการนะครับเขาไม่ต้องการแล้วเราเอาออกนะครับ เอาออกซะ นะเหลือไป ใส่ปริ้นอันนี้ก็ไม่ต้องการให้ปริ้นนะครับก็ต้องการปริ้นผลสุดท้ายอันเดียวนะ อ่าเรียบร้อยละ ครับ submit ไป โอเคครับเท่านี้ครับ